สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะขอมาแนะนำนะครับเงื่อนสำหรับ การประกอบตัวเบ็ดสำหรับ สาย big bait นะครับ หลายๆท่านนะครับ เวลา เอา big bait ไปตกปลากระพงใหญ่นะครับ หรือว่า ตกพวก ปลาช่อนอเมซอนนะครับ น่าจะเคยเจอปัญหานะครับว่า ไอ้ห่วงนะครับที่ สำหรับเกี่ยวตัวเบ็ดเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับตรงหัวท้าย นะมันบิดนะครับจนมันหักนะครับ บางทีก็บิดจนทำให้ ท้องเหยื่อแยกนะครับ แล้วก็น้ำเข้านะครับทำให้เหยื่อ เสียหายนะครับ ไม่สามารถเอาไปใช้งานได้อีก นะครับ สาเหตุหลักๆนะครับที่ เหยื่อชอบเสียหายเนื่องจากเวลาเราใส่ นะครับ split ring นะครับแบบนี้นะครับ ธรรมดานะครับ ก็ เวลาสู้ปลาใหญ่นะบางทีตัวเบ็ดมันก็ นะครับหมุนนะครับระหว่างสู้นะครับ มันก็ไปขัดตัว นะครับ ขัดตัวแบบนี้นะครับ เวลาปลากระพง มันโดดนะครับ หรือปลาช่อนอเมซอน มันสะบัดหัวแรงๆนะครับ มันก็จะทำให้ เกิดความเสียหายนะครับ กับตัวเหยื่อนะครับ แต่เวลาไปตกปลาชะโดนะครับสำหรับเวลาตกปลาชะโดผมก็ใช้ split ring ธรรมดาแบบนี้นะครับ ก็ยังไม่เคยเจอความเสียหายอะไรนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอกับเวลาไปตกกระพงใหญ่นะครับ แล้วก็ปลาช่อนอเมซอน โดยเฉพาะเวลามันกระโดดนะครับ ส่วนใหญ่ เหยื่อก็จะพังได้ง่ายนะครับ วิธีแก้ไขของผมก็คือนะครับ ก็ นะครับใช้วิธีเปลี่ยนเป็นนะครับ แบบนี้นะครับ โดยใช้สาย assist นะครับ จากอุปกรณ์ประกอบตัวเบ็ด jigging นะครับ มาใช้ประกอบนะครับ ข้อดีของมันคืออะไรนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะ ค่อนข้างหมุนตัวได้อิสระหน่อยนะครับ จะ หมุนได้เยอะนะครับ ไม่ค่อย ขัดตัวเหมือนตอนเป็น split ring นะครับ ก็ช่วยลด ความเสียหายนะครับ ที่จะเกิดกับ ตัวเหยื่อ big bait ที่รักของเราได้นะครับ จะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ สาย assist นะครับสำหรับประกอบเบ็ด jigging นะครับ นะครับ แล้วก็กาวตาช้างนะครับ แค่นี้เองนะครับ โดยที่ผมเลือกใช้นะครับสำหรับ jointed claw หนึ่งเจ็ดแปด นะครับ ก็จะใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์นะครับ ส่วน jointed claw Magnum สองสามศูนย์นะผมก็จะใช้อยู่ สองร้อย ปอนด์นะครับ คราวนี้มาถึงวิธีการประกอบนะครับ อันดับแรกเลยก็ตัด นะครับสาย assist นะครับประมาณ สิบห้า เซนติเมตร นะครับ มานะครับ ตัดยาวหน่อยนะครับเวลาผูกจะได้ผูกง่ายๆนะครับ อันดับแรกเลยก็ นะครับสอด สาย assist เข้าไปใน ห่วงนะครับสอดธรรมดาเลยนะครับ สอดแบบนี้เลยธรรมดา นะครับหลังจากนั้นก็ นะครับนำตัวเบ็ดนะครับมาสอดเข้าไป นะครับก็ นะครับดูทิศทางตัวเบ็ดก่อนนะครับว่าเราอยากจะวางตัวเบ็ดแนวไหนนะครับ แนวนี้หรือแนวนี้นะครับส่วนผมจะ ชอบวางแนวนี้นะครับ ก็จะ เอาห่วง นะครับ สอดตามทิศทางตัวเบ็ดเลยนะครับ ด้านบนนะครับก็จะ สอดเข้าด้านนี้นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะสอดเข้าด้านตรงข้าม นะครับ สอดธรรมดาเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ดึงนะครับดึงมาให้แนบกับ ตัวเบ็ดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ ทำห่วงนะครับ ทำห่วงเพื่อเตรียมจะมัดเงื่อน นะครับ ทำห่วงธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ นะครับทำ จุดสังเกตนะครับก็ให้ทำห่วงมาทางด้านหน้าของตัวเหยื่อนะครับเพราะเวลาเราผูกปุ๊บนะครับ ตัวเชือกจะได้มาอยู่เวลาผูกเงื่อนดึงเงื่อนนะครับตัวเชือกจะได้มาอยู่ด้านหลัง ของตัวเบ็ดนะครับเวลา เหยื่อว่ายน้ำนะครับ ตัวผู้ ที่อยู่ด้านหลังจะได้ไม่ทำให้เหยื่อเสีย action นะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับก็พอทำห่วงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ อ้อมเลยนะครับอ้อม ห่วงเพื่อจะสอดกลับเข้ามาในห่วง นะครับสอดปลายเชือกกลับเข้ามาในห่วงโดย นะครับให้พันทับ เชือกด้านตรงข้ามไปเลยนะครับ พันทับไปเลย นะครับ เราก็ดึง นะครับ ดึงให้แน่นครับดึงให้แน่น หลังจากนั้นก็ไอ้ด้านตรงข้ามเนี่ยมันยังอิสระอยู่ใช่ไหมเราก็ดึง นะครับแล้วก็จัด จัดเงื่อนให้มันเรียบร้อยนะครับ ดึงด้านนี้นะครับดึงให้แน่นดึงทั้งสองด้านเลย นะครับ จัดตัวเงื่อนให้สวยงามนะครับให้ มันมาเรียงอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน นะครับ การทำนะครับก็ดึง ดึงให้แน่นเลยนะครับให้ตัวเบ็ดนะครับห่วงของตัวเบ็ดชิดกับห่วงของตัวเหยื่อเลย นะครับเดี๋ยวเพราะเวลาเรา ดึงเงื่อนปุ๊บมันจะ เงื่อนมันจะไหลนะครับมันจะเกิดช่องว่างเอง นะครับก็ทำห่วงเหมือนกันนะครับด้านหน้า นะครับ แล้วก็อ้อมปลายเชือกไปสอดอีกด้านหนึ่งนะครับโดย อ้อมผ่าน สายนี้ไปเลยนะครับ นะครับแล้วก็ค่อยๆดึงนะครับค่อยๆดึง จัดเงื่อนให้สวยงามนะครับ นี่พยายามดึงให้แน่นหน่อยนะครับก่อนที่จะไปดึง ตัวเบ็ดอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เงื่อนก็ จะยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราจัดระเบียบ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็ดึงตัวเบ็ด นะครับ พอดึงตัวเบ็ดเห็นแล้วจะเกิดช่องว่างตรงนี้พอดีนะครับ เท่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการตัด นะครับส่วนที่เหลือนะครับ ออกนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเหลือไว้ยาวหน่อยนะครับ เพื่อว่า จะได้รื้อง่ายๆนะครับ แล้วก็บางทีก็ สามารถย้ายไปใช้กับตัวอื่นได้อีก นะครับและส่วนหนึ่งข้อดีของมันถ้าเราเหลือไว้ยาวหน่อยก็ การเงื่อนไหลนะครับบางทีเราผูกไม่แน่นนะครับเงื่อน จะได้ไหล แล้วก็ยังไม่หลุดออกจังหวะที่เงื่อนไหลมันก็จะแน่นขึ้นเองนะครับ เหลือพื้นที่ไว้ให้มันไหลได้แล้วก็จะได้ไม่หลุดแล้วหลังจากมันแน่นแล้วมันก็จะไม่ไหลละ นะครับ เท่านี้ก็ถือเป็นการเรียบร้อยนะครับ จุดสังเกตนะครับก็คือพยายามให้พู่มาอยู่ด้านหลังนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ คือให้วนห่วงไปด้านหน้าพอพู่อยู่ด้านหลังปุ๊บเวลาปลาว่ายน้ำนะครับเหยื่อว่ายน้ำน้ำก็จะ เวลาคลื่นมันไอ เวลาน้ำโดนก็จะได้ไม่ทำให้เหยื่อเสีย action นะครับ ถ้าไปไว้ด้านหน้าบางทีมัน นะครับก็จะมา ทำให้เหยื่อเสีย action ได้ หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็หยอดกาว นะครับ หยอดกาว นะครับที่ปลายเชือกที่เราตัด นะครับ เพื่อจะให้มัน ไม่แตก นะครับ หรือบางท่านถ้าไม่อยากหยอดกาวนะครับก็ปล่อยให้มันแตกเป็นพู่ไปได้ในตัวเลยก็ได้นะครับ นะครับสำหรับวิธีผูก เงื่อนนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ นำไปลองผูกกันดูนะครับง่ายๆ